สวัสดีครับวันนี้ก็จะพามาชมบรรยากาศทุ่งนานะครับตอนนี้กลับบ้านนะครับมาที่ บ้านดอนเกษตรนะครับตำบลกุดน้ำใสอำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมินะครับก็บรรยากาศ ตอนนี้เวลา สิบห้านาฬิกานะครับบรรยากาศก็ เย็นสบายนะครับ ฝนตกมา สองสาม วันแล้วนะครับ ก็อันนี้เป็นบรรยากาศที่ ที่นานะครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศนิดนึงกันแล้วกัน ตรงนี้นะครับช่วงหน้าแล้งนี้ไม่มีน้ำเลยนะครับเคยเอา มะพร้าวน้ำหอมมาปลูก ยี่สิบต้น ตายหมดเลยครับ เอา ชะอมมาปลูกรอดอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูต้นชะอมนิดนึงนะครับ ต้นชะอมรอดอยู่นะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นต้นไผ่ ต้นชะอมรอดสองต้นครับ เดี๋ยวจะได้เก็บไป เจียวไข่กินนะครับ มีมะละกอด้วยนะครับ ว้าย เน่เน่เน่
หาหาเรื่องล้ม
หาเรื่องได้เล่นน้ำแล้ว
ไม่ มันหนาว พี่ปานไม่เล่นน้ำนะ
ข้าวก็เริ่มสุกแล้วนะครับก็น่าจะใกล้จะได้เกี่ยวนะครับ ก็มีน้ำด้วย อันนี้พ่อกับแม่นะครับเป็นคนทำนา ผมก็อยู่กรุงเทพนะครับ ก็กลับบ้านเดือนละครั้งก็มาชมบรรยากาศทุ่งนานะครับสดชื่นมากนะครับ ตอนนี้ก็ลมหนาวเริ่มมาแล้วครับ บ่ายสามนี่ครึ้มเลยนะครับน่าจะพายุเข้าด้วย
ทำไมพ่อเด็ก ทำไมมันหนาวแบบนั้น
หนาวไหมครับ ปีนี้แล้งนะครับเพิ่งได้น้ำมานะครับเนี่ยแหละ ข้าวก็ เพิ่งจะออกรวง อนาคตก็จะมาหัด ทำนากับพ่อกับแม่นี่แหละครับเพราะว่า ตั้งเป้าหมายไว้ว่าอยากจะกลับมาอยู่บ้านนะครับอายุสี่สิบก็อยากจะกลับบ้าน ก็จะมาหัดทำนาปลูกผัก ไปทำงานกรุงเทพ นานนะครับตั้งแต่อายุสิบแปด
ตรงนี้มันไม้
ก็ทำนายังไม่เป็น
แม่เพิ่มเอ้ยลูกหลานมาให้มานะด้วยจ้า นู่นต้องตอนนู้นแม่พาไปรอตรงนู้น
อันนี้ฝาย ฝายน้ำล้นนะครับฝายน้ำล้นจริงๆ นี่ กั้นคันนานะครับ คันนาใหญ่ โอเคครับก็เป็นบรรยากาศทุ่งนานะครับวันนี้มาเที่ยวทุ่งนา แล้วก็คืนนี้ก็จะกลับกรุงเทพนะครับก็ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับก็เอาบรรยากาศมาฝากนะครับสดชื่นนะครับวันนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับขอบคุณครับ